มา พาทุกคนมายามกับตอนเช้าคือเก่าทุกคนนะดนแล้วทุกคนเอามาได้ ใส่กับทุกคน ไปทุกคนไปยามนำกัน ลุ้นนำกันทุกคนนะถือบ่ถือนะ เฮ้ย ด่างนี่บ่เห็นกับนะทุกคนนะ โอ้บ่ถึกนะทุกคน มันเอาไปกินแล้ว นี่ทุกคน มันต้นมันเอาไปกินแล้วทุกคนแต่บ่รัดนะทุกคนนะโอ้เสียดายนะทุกคน ไปทุกคน ยามล้างต่อไปทุกคน เอ๊ พาทุกคนมาลุ้นกันทุกคนนะ สิได้คือเมื่อก่อนบ่ โอ้ ลืมบอลใส่เลยทุกคน โอ้ยบ่ถึกนะทุกคนเนาะ โอ้ย บ่ถึกนะทุกคนเนาะสีเสน่ห์ทุกคนโอ้ ไปยามต่างต่อทุกคน ถึกบ่ถึกดาบนี่นะ ลุ้นกันทุกคนนะ โอ้ยดาวนี่ก็บ่ถึกทุกคน นะเห็นบ่ทุกคนมาต้นนะ โอ้ ชีเชนเองอีกแล้วนี่ก็ได้ ไป อย่าดักไม้ทุกคนบ่ถึกบ่ถึก สองสามดางแล้วทุกคน ลุ้นกันมันสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ โอ้ดางนี่ก็บ่ถึกทุกคือเก่าทุกคน โอ้ บ่ถึกทุกคนเนาะ อ๋ออยากดางไม้ทุกคนลุ้นกัน สิถึกบ่ถึกก็ได้ ใส่เด้กลับเด้ เนี่ยถึกแล้วทุกคน โอ้ ถึกแล้วหนูน้อยทุกนะ นี่ทุกคนเห็นมั้ย ว้ากองขี้กระดอบนี่ทุกคน เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ โอ้ หนูท้องขาวทุกคนนะ ไป เอาจับใหม่ต่อไปทุกคน ลืมบนใส่เลยทุกคน กับดักหนึ่งบ่เห็นทุกคนลืมเลย นะถืออีกแล้วทุกคน ว้าวตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคนตัวนี้ นี่ทุกคน อ๋อตัว โอ้ย อ๋อตัวบักใหญ่ทุกคนเนาะ ขับมันต้นนี่ทุกคนเห็นบ่ ตัวนี้หนูพุกทุกคนนะหนูพุกตัวนี้ สองตัวแล้วทุกคนเห็นบ่ ไปกลับทุกคนมานี่หมดเลย สองตัวทุกคน มีลุ้นมีลุ้นทุกคนมานี่โอ้คักคักคัก ไปกลับทุกคน จะได้ กินเลยทุกคนตอนเช้าตอนแรกมัน